พระอาจารย์วัดดัง กลางเมืองน่าน ล่วงละเมิดทางเพศสามเณรลูกศิษย์นานกว่า สอง ปี สามเณรผู้เสียหายเผย พระอาจารย์มักยกจุดอ่อนมาข่มขู่ ไม่ให้เอาเรื่องไปบอกคนอื่น ที่จังหวัดน่าน พระอาจารย์วัดดัง วัดใหญ่ใจกลางเมืองน่าน วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร พระอารามหลวง ล่วงละเมิดทางเพศสามเณรลูกศิษย์นานกว่า สอง ปี ทนไม่ไหว รวบรวมความกล้าบอกแม่ให้พาเข้าแจ้งความด้วย มีเหตุผล เพื่ออยากจะปกป้องสามเณรรุ่นน้องๆที่จะมาบวชเรียนที่วัดแห่งนี้ เพราะที่ผ่านมาพระอาจารย์น่าจะบวชมานานกว่า สิบ ปี คงมีเณรจำนวนมากที่เจอเหตุการณ์เช่นตน ทางด้านแม่ของเณรได้เปิดเผยว่าตัวเองได้สังเกตเณรซึ่งเป็นลูกว่าทำไมถึงถ่ายรูปท้องฟ้าลงคลิปแปลกๆที่ถ่ายทั่ววัด คล้ายเหงากดดัน เช่นเขียนว่าทางนี้ฝนตกแล้วทางโน้นฝนตกไหม ลงในเฟซบุ๊กเลยสงสัย จึงได้โทรไปพยายามชวนคุยและสอบถามสามเณรว่าลูกมีปัญหาอะไรไหม จนมาทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศ ได้ฟังลูกเล่าเหตุการณ์ที่ถูกกระทำรู้สึกช็อกแล้วทำใจไม่ได้ จึงอยากช่วยลูกยืนยันจะดำเนินคดีกับพระอาจารย์ของลูกเณรให้ถึงที่สุด เณรได้เล่าว่าตอนที่บวชเข้ามาเป็นเณรเพื่อเรียนหนังสือเริ่มแรกต้องอาศัยอยู่ที่กุฏิรวม แต่พระอาจารย์ก่อให้ย้ายไปอยู่กุฏิกับพระอาจารย์ แต่เณรไม่ไป ต่อมาจึงย้ายไปอยู่กับเณรรุ่นพี่ที่กุฏิพระอาจารย์ ตอนนั้นยังไม่มีการล่วงละเมิด แต่พออยู่ไปนานวันขึ้น พระอาจารย์เริ่มจับแก้มหอมแก้ม จับอวัยวะเพศกับเณรที่อาศัยอยู่กุฏิเดียวกับเณร หลังจากนั้นพระอาจารย์ได้ล่วงละเมิดทางเพศ โดยเอาของลับของพระอาจารย์สอดใส่ในทวารตั้งแต่มสองถึงมสาม แล้วถูกกระทำอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดโดนกระทำวันที่ประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมา และเณรรู้สึกว่าพระอาจารย์โรคจิต เพราะขออมนกเขาและช่วยเหลือตัวเอง และคิดว่ายังมีเณรอีกหลายคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเช่นตน บางรูปไปนอนกับพระอาจารย์ตลอด ส่วนเณรเอง ช่วงหลังเริ่มขัดขืน เณรเคยไปคุยขอให้เณรที่ถูกพระอาจารย์ทำแบบเดียวกันรูปอื่นๆมาช่วยเป็นพยาน เพราะอยากจะเอาเรื่องพระอาจารย์ให้ติดคุก แต่ถูกปฏิเสธเพราะกลัวจะถูกสึก ส่งเณรกลับไปอยู่ที่บ้าน ทางบ้านของเณรลำบากกัน บ้างก็มีปัญหาทางครอบครัว ส่วนพฤติการของพระอาจารย์ที่อยู่ภายในกุฏิได้สังเกตมีสามลักษณะก็คือ หนึ่ง กินข้าว สอง กินเหล้า สาม อยู่กับเณร เช่น ล็อกห้องเงียบแสดงว่าอยู่กับเณร ยิ่งมีเณรออกมาจากห้องแสดงว่ามีอะไรกัน ถ้าล็อกห้องนอนจะมีป้ายบอกว่าขอพักผ่อน สามสิบ นาที สิ่งที่เณรได้ออกมาเปิดโปงในครั้งนี้เพราะรู้สึกเครียดกดดันตัวเอง ไม่ไหวที่ถูกกระทำแบบนี้ จึงยอมบอกแม่ว่าอยากออกจากวัด เคยมีครั้งหนึ่งที่ขอย้ายวัด แต่พระอาจารย์ได้ข่มขู่ว่าจะตัดพ่อแม่อุปถัมภ์แล้วจะยกเลิกทุนการศึกษา แล้วขู่อย่าบอกตากับยาย หากตายายท่านรู้จะไม่สบายใจ พระอาจารย์ชอบยกสิ่งนี้เป็นจุดอ่อนของเณรมาอ้างคือตายาย เพื่อต่อรองไม่ให้เณรย้ายวัด และเปิดเผยเรื่องนี้ แต่ตอนนี้เณรตัดสินใจแล้วอยากให้พระอาจารย์ถูกจับเข้าคุก เพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อเณรรุ่นหลังที่เข้ามาบวชเรียนต่อไป หลังจากนั้นแม่จึงประสานเจ้าหน้าที่ พักเด็กและครอบครัวจังหวัดน่าน เพื่อพาเณรเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกจิรัตน์จันทร์สว่างพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลน่าน และทำการสอบปากคำเพิ่มเติมตามขั้นตอน โดยสามเณรเข้ารับการช่วยเหลือคุ้มครองสวัสดิภาพ และเยียวยาด้านจิตใจในบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดน่าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม การทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ขณะนี้พระอาจารย์คนดังกล่าว ไม่ได้ไปสอนหนังสือและอาศัยอยู่ในวัดดังกล่าวแล้ว คาดว่าน่าจะรู้ตัวจึงหลบหนีออกจากวัดไป ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งติดตามเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป สำหรับพระอาจารย์ก่อเป็นทั้งพระอาจารย์ฝ่ายปกครองและพระอาจารย์ที่สอนวิชาพุทธศาสนาของโรงเรียนนันทบุรีวิทยา ซึ่งสามเณรที่มาบวชเรียนของโรงเรียนและวัดดังกล่าว อีกทั้งยังมีสามเณรอีกหลายรูปที่ท่านนำมาอยู่ อาศัยในกุฏิด้วย News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน